โอ้ วันดีครับมื้อนี้ FC ยิ่งมานั่งกินน้ำ
สวัสดีจ้า
ด้วยสวัสดีจ้า
เสียผู้สาว เนี่ยตำมะฮุ่งนี่เพิ่นซื้อมาฝากเนี่ยซื้อมานั่งกินน้ำเนี่ย
ผู้ใดเสือ เฮ้ไอ้กระตุกไอ้มา ด้วยมา
อ๋อ
ไปด้วยกิน
อ๋อ
เบิร์ดก่อนพอดี
ไปแล้วบ่มีหมองนาง
เอาไว้อีก
อ้าวน่ะมันมานั่งกินดีละ
นะ มันบ่มีหมองนาง
ไม่กินข้าวแล้วไม่มีมึง
อันนี้มาน้ำกันบ่
แม่ไม่มี
แม่
โอ้
มึงนางแม่มาจากของแกน มาจากสารคาม
โอ้ติ
ดูมาเว้ย
แม่กูไม่ยัง ดังบ่นี่ลง YouTube
เอาตัวบ่เคยลงครับอ้ายดิ
บ่เคย
บ่เคยมา
ซุ่มผู้ชายปืนก้อนจะมียิงปืนให้ออกมาลง
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บตัว เนี่ยจะใส่กระปูพร้อมนี่ จะแซ่บตัวนี่ กระปู กินกระปูนี่
ซื้อช่องซื้อหยัง
ตัวมีโทรศัพท์ไว้ดิบ่
มีอยู่มีอยู่
เอาในวันตัวเบิ่งช่องอ้ายนั่นสิฮู้เขาแห้งแล้ว
ป้าเพชรแท้
ไอ้ช่องปลอม มีแต่ช่องปลอม
แม่นบ่
อุ้ย
ช่วงปลอมก็ได้แหละอยากยังไร
ช่องปลอม
ช่อง Khonkalasinnoiaun Aran Puthatrae พิมพ์เป็นใน YouTube อ่ะ
ใน YouTube เป็นบ่
แม่น
ตามเอาฟิวแล้ว
เอาในวันตัว
คนติดตามพ่อหลานบ่คนติดตามหลานบ่
บ่ได้น้อย90,000กว่านะ
ได้ไหมเนี่ย หลานหนึ่งบ่มึงมันแข็งเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ถืออยู่เดตำบกคงบ้านเนี่ย บ้านเฮาหาสิบเลย
บาทเถอะ
30
30แบบธรรมดา
อันนี้ตามไหน
แบบธรรมดา
ตามธรรมดา
80 บาทหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว
ป้าเพชรทำไม
กินซอยจูบ่ ซอยจู
อ้ายก็ กินได้
มื้อรุ่นเดี๋ยวซื้อมาสู่กิน
เอาตัวกินเป็นอยู่บ่
เป็น
แม่โทรมารับเลยเด้อ
ซอยจูเหนือกล้วย
ตัวโทรมาทางไร่
ฮะ
เอาทางเบอร์
ทางเบอร์บ่ได้จ้ะ
ทางเบอร์ได้แล้วได้บ่จักเบอร์ตัว
เอาแม่ไม่ไหวแล้ว
บ่เราบ่รู้จักเบอร์เฮาเพื่อบ่ได้รับ
เอากระรับด้วยให้ได้เป็นคอลเซ็นเตอร์จ้ะ
อันอ้ายสิเมมไว้เดี๋ยวตอนไปตัวให้อ้ายเด้อ เดี๋ยวสิเมมไว้
ด้วยเอาเบอร์ด้วย
เมมไว้เอา ถ้าบอกตัวอยู่บ้านอำเภอเชียงยืนเลยบ่
แม่น
เคยไปบ่
เคยไปบ่ ไปเรียนบ้านน้องซ่อนแน่เซเว่น
เอาหนองซ่อน
แม่น
มีเซ อ๋อมีเซเว่นอยู่ติ
แม่น
คน FC เยอะ
คน FC หลายหลายทางคุณ
อ๋อบ่
อันเห็นซุ่มนักบอลมาบ่อัน
อันซุ่มอันเสือเหลืองๆน่ะแม่
ไอ้ เอาเด้อนั่งนะเอานั่งเดี๋ยวเขาสิว่าเขาหลบกล่องอีกละ ต้องกินหนา เซเว่นบ้านหนองซ่อนวะติ
แมนอำเภอเชียงยืนอ่ะ
แม่
อำเภอเชียงยืนบ้านหนองซ่อนไปทางใดวะ
มันเอาซ่อนนี้ไปทางหัวนะค่ำนี่
นี่ไปทางนี่บ้านหัวนาคำ
ไปทางนี่
หอนักค่ำ
เส้นตรง
โอ้
แล้วก็เห็นเลย
บ้านหนองซ่อนวะติ
แม่
บ่แม่นบ้านอันนั้นบ่เนาะบ่แม่นอันหม้องที่เขาเจ้าอัน
แมน
มีวัสดุก่อสร้างน่ะบ่
ฮะ
ทางไหนวะ
ทางบ้านสีดาสีดาบ่
อันนั้นบ้านฉี ไปทางนั่นล่ะบ้านสีดาแมนแมนแล้วก็ตรงไปทางบ้านโพนมื้ออื่น
มันสีดาแมนแมน
อืม
ไปเด้อเซเว่น
เออ
ไปเด้อเซเว่น
เออ
FC เยอะในทางนั้น
คักอยู่ ไอ้ บ่ค่อยได้ไปทางปานใด
ซึ่งมันอายเขามาตั้งแต่
มีแต่ขี่ไก่ ไอ้มีแต่ขี่ไก่ไปทางขอนแก่นเลยขึ้นไปขอนแก่น
เออนั่นล่ะจอดเนี่ย
เอากลับไปทางนั่นตี
อืม
จอดเนี่ยเด้อบรรลุน
เออ
เสียบ่เด้อ มันยังเดี๋ยวว่าอยากกินมันยังอิ่มหรอก
เอออิ่มแล้ว
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวมาซื้อมาหายอย่างดีดิ
อืมอืม
100เลยแหละแน่
อ่า
อร่อยหนึ่ง
100น่ะอ่ะตัวใด
แมน
ตัวใดตัวลำหุ่งบ่
แมนเพราะมันเป็นปูทะเลสด
อ๋อ ผู้ชายคนหนึ่งเขามานอนอยู่อูนี่เขามักผู้สาวอยู่แต่ว่าเขาไปแล้ว ซื้อเหรียญ เขาซื้ออ้อย
ฮะ
โอ้ยทางไหนเนาะบัดนี้
อ่อยทางไหน อ่อยทางไหน ในอันเอาลง TikTok บ่เลยจ้ะสิไปรีโพส
เรื่องว่าระบ่มี
อืมเขาบ่มี TikTok ไง
ไอ้บอกว่าหนูจะซับสองเลย
ไอ้บ่ได้เฮ็ด TikTok
โอ้ ลักรถตะเขาคันนี้
อย่าไปคนดัก
ในอันนี้เขาเรียกว่ารถอินโดบ่
ฮะ
รถอีหยังแต่งติ
รถธรรมดา
อินโดบ่ได้อัน
รถธรรมชาติ
ไม่ใช่
รถธรรมชาติ
อุ้ยครับหลีดว่ะ
นึกว่ามามื้อนี้สิบ่พอเลยเดี๋ยวนี้
อืม
อยู่เฮียนทุกวันบ่
อยู่ ไอ้อยู่ซุมื้อน่ะ
อยู่ทุกมื้อ
อืม FC ก็มาหลายเลยแต่ละมื้ออืม
เอาอยากดัง
มาจนรำคาญพุ่นตินายอัน
คนดังเนาะ
อยากอ่างโอ้
บางเที่ยอ้ายก็ต้องบางเที่ยอ้ายก็ออกไปข้างนอกก็มีอ้ายก็อยู่เรือน
ได้อ่านถ้าบ่มีคนซื้อของมาฝากนี่ให้เขามาบ่
ฮะ
เออสูคือบ่ซื้อมันเกี่ยวมาให้เราเนี่ย
เดี๋ยว
ว่าสิซื้ออยู่
มันมีก็บ่เป็นหยัง
มีเงิน10 บาทเอาอยู่
เดี๋ยวโลด
ได้อ่านกินเบียร์บ่
บ่
บ่กินเหล้าติ
กินเหล้าเหล้าขาว
บ่ อ้ายบ่กินหรอกบ่กินเบียร์
แล้วมันซื้อมาสู้กินตัวว่าหั่นนี่
อืม
ได้อ่านขนมอันห่อใหญ่กินได้บ่น่ะในเฮีย
ฮะ
ขนมแหม่
ขนมอิหยัง
กินได้บ่ห่อใหญ่ๆน่ะ
โอ้ยเอามันทันได้เปิดอยู่ เอา
ไม่แอบก็ว่าผมมันสิหมดอายุเลยน่ะ
พอหน่อยฮะ
มันหมดอายุได้
มันสิเบิดอายุเดนะ
ห่อเขาไว้ดู
หมด หมดอายุได้ยัง
แม่น
อืม
แกะมือนี้เลยบ่แกะได้เลยได้บ่
ฮะ
ขอในห่อหนึ่ง
ได้อีกว่ะ
อีหลีบ่นี่อีหลีบ่เนี่ย
ขนม FC มาฝากไอ้เออ
นั่นล่ะขอได้บ่ห่อหนึ่ง
ได้
ได้ป้าแต๋วเข้าไปเอาไป
เดี๋ยวมาแกะให้พี่เลย
เดี๋ยวมื้อรุ่นซื้อมาฝากหลายๆเลยขนม
เดี๋ยวมื้อซื้อซอยจุ
ของโปรดอันในอันเป็นเอียง
ฮะ
ของโปรดนายอันแม่
ของปวดได้อะ ของปวดได้นะ
แม่ม
อ้ายมักที่สุดอ้ายมักที่สุดก็คือ
ไอ้มาโต
ไปมา
ขอซื้อตัว
คือไปก่อน
ขนมไอ้ขนมเค้กมาให้พี่
ขนมเค้กไหมพี่
ขนมเค้ก
อ๋อ
ขนมเค้กอะไร
ขนมเค้กในเซเว่นไหนบอก
อ้าว
นายอันเกิดวันไหน
ฮะ
ซื้อเค้กมาฝาก
21 สิงหา
21 สิงหาเฮ้ยกูก็20 20
อ่า
เอาลง TikTok บ่นี่
ก็ยังมาแล้วบ่มี
เอาติ
เขาบอกลาเราเลย
มีแต่ YouTube ในอันทายเสร็จเอาลงเลยบอก
ตัดต่อคลิปบ่
อ้ายก็สิเอาลงเฮ็ดท่าเฮ็ดอ้ายก็ลงเลยเหรอ
ถ้าเทียดัง
ปกติ
เดี๋ยวสิไปแชร์
อันเอียงก่อนซื้ออัน
อันคน Khonkalasinnoiaun
อันคนเอียงก่อนให้อัน
Khonkalasinnoiaun Aran Puthatrae
อ๋อ
เราพิมพ์
ไม่เห็นช่องพี่เดี๋ยวนี้
ไม่อันพิมพ์บอกให้แน่นี่
พิมพ์ไปเลยสิเด้งมาเอง
เขาพิมพ์บ่ออกเขาปึก
โอ้ยได้เดี๋ยววะ
นายอันเอียงก่อน
Khonkalasinnoiaun
Khonkalasinnoiaun Puthatrae
เออ Khonkalasinnoiaun Aran Puthatrae เห็นบ่
นี่มันบ่ได้อ่าน
มันบอก
อันไหนได้อ่าน
ภูธาตุเรามองเห็นบ่
งานนี่ตัวเทิงชุดสุดท้ายนี่
อันไหนสุ
อันแรกเลย
อืม
อันแรก
ติดตามติดตาม
บอนี่มันที่ใน YouTube
เลยว่าเขาติดตามเพจปลอมมาตัว
เออแสดงว่าเมื่อนั้นทักเพจปลอมไป
เออพวกตัวก็เห็นได้ว่าเห็นได้
ในอ่านเมืองให้แน่นี่
พวกตัวเห็นได้
อันใดช่องจริง
พวกตัวคือหัวจักไอ้ได้เห็นได้อยู่ในไสที่แรก
ใน TikTok
เปิดเอาให้
เห็นใน TikTok
โอ้บ่
แม่น
อืม
ในเฟซ
แม่เปกับมี่เป็นบอก
เรียนเฟซบ่
เรียกก็มีอยู่
แม่นใดโอเค เห็นอยู่ในปก TikTok นี่
ดูแซ่บบ่
อ๋อ
อยู่กันนะ
อืม นึกต่อข้างเฟซ
แม่นเรียนบ่เรียนเฟซบ่
อ้ายก็เล่นเฟซอยู่
แซ่บบ่นายอ่านแซ่บบ่
เดี๋ยวมารุ่นซื้อมาได้หลายเลย
แซ่บอยู่ <laughs> ผู้หญิงรวมกลุ่มกันวันนี้
เสียงที่เดียวไปหมดเลยบัดนี้
อืม
นายอ่านไปเอาขนมมากินแน่
ได้
ได้
กินนี่เรียนมาเนี่ย
แม่
นี่ลี
เดี๋ยวได้เอาไปให้
โอ้ในอันคือเห็นใดบ่
ฮะ เอ้าไอ้ก็อยากให้ผู้ตัวได้กินบ่ได้ว่าได้เหรอ ขนม
เนาะเอามา
ป้า
บ้า
ว้า
โชว์กล่องแน่ได้อ่านโชว์กล่องแน่
ว ว้าว ขึ้นนะ
หมดแล้วบาท
ขนมไม่ยังได้อ่าน
ขนมวันนี้เป็นขนมข้าวเกรียบหลอด ข้าวเกรียบหลอด พองี้ FC เอามาฝากครับ ขอบคุณเพื่อนหลายๆครับผม บัท่านปอกกินนักเดียเพิ่งจะปอกกินเนี่ยเอาแบ่งสาวๆนะ FC กิน
พี่มาถือค่ะ
เอา แจกไปคนละห่อเอาละจะให้ FC เปิดแล้วเดี๋ยวพี่จับ FC เปิด พี่จะจับเอง
มันเป็นแบบไหนได้อ่าน
จากข้างใน นี่ไง เป็นซองแบบนี้
เอามาห่อเดียวกันได้อันกิน
เนี่ย
มื้อนี้ ห่อเดียวก็บ่อะไรดอกไปกิน
ไม่อยากกินไม่อยากกิน
ฮะ ห่อเดียวป่ะ เอาครับผม
ค่ะ
ตรงอันนี้ร้าน เดี๋ยวได้
เอ้ยดื้อเอ้ย
บอกไม่ได้อายุเราบอกได้อ่าน
ฮะ
ไม่เหมือนอายุเลย
เดี๋ยวท่านเหนือ นั่นกินอะไรเยอะใส่เหมือนกันนะ
ใส่ซิมแน่ดูซิมแน่แซ่บบ่
แซ่บป่ะ
ให้พี่ซิม อร่อย
โอ้ย
เดี๋ยวน้ำกินรวด
เดี๋ยวมื้อรุ่นซื้อของฝากมาให้หลายๆเด้อ
เออ
มื้อนี้บ่รู้ว่าสิอยู่
เออ
ไม่กล่องอ่ะมันแปะ ดูทำมาแปะ หกเก่า ไม่ถือคือไม่อ่าน
บ่เผ็ด
มันออกรสชาตินี่เลยน้อง
รสชาติเน่าบ่
รสชาติ <laughs> พอกินป่ะ
บ่ค่อย
มันสิสู่ขนมเกี๊ยวกุ้งนี่ได้ป่ะเกี๊ยวกุ้งนี่ก็เสียบ
อันนั้นแซ่บดิน่ะ
พ่อ
ไม่อ่านกินแต่พริกคือมึงเนี่ยแหละ
เนาะ
เดี๋ยวไปเบิ้งค่ะ
กินเลย
มาพริก
ฮะ
กินมาพริกไอ้เบิ้งเนี่ย
เอามากิน
อยู่นี่มีแอนเค้กบอกว่ามีอยู่ไหมเนาะ
ของงานมันเกิดได้ตัวตั้งไอ้บริจัดทักเดียวหรอกเพราะว่าตัวหนังสือมาฝาก
โอเคมึงเฮียไหมเด้อว่ามันคือนึงคือหา
21
อืม
หนึ่งมัน เออกำพ่อบีป่ะ
เออหนึ่งมันจะใส่วะ
แบ่งกัน เลี้ยงกลับ
แต่กันหนึ่งว่ะ
ไม่อ่านคนดีเฉาะ
ไม่ได้ไหม
เสือเลี้ยงเฉาะ
ไม่อ่านมีแฟนไป
นั่ง
ตรวจปะ
โสด
โปรดโปรดคืนให้รีบนะคะ
มันจะจีบ
เอ๊ะอันดังเพราะเอียง ดังเพราะเอียง
เอ้ย ขนมห่อใหญ่แก่แล้วแก่สู้กินนี่
เอาเลยแกเลยครับ
ฮะเจ้าห่อเขามากินเถอะวะ
กินแล้ว ปิ้งไก่เรือปะ
เหลืออยู่ เขาเจ้ากินหรือเปล่ากับพ่อเจ้า
กินแล้วแซ่บดี
ข้าวหน้าหมูกรอบ
จะกินขนมพอนั่งเลย
ลูกกินบอลแล้วอ่ะ
บัว
ได้พังก่อน
ฮะ อะไรกันนะ
ได้อ่านผู้ใด
เดี๋ยวได้
ฮะ
ไม่ได้คนนี้กระดังเนี่ย
เดี๋ยว
นั่งไทยกินเขา เจ้าเฮ็ดของเขาหน้าไม่กินนะ
มีไม่กินน้
กินต่อไปกินต่อไป
กินเดี๋ยว
มาตะวันไทยคือมีแต่คนงามแต่
ำบ้านสารคามจ้ะ
บ้านสารคาม
บ้านน้องส้มจากทางคิดบ้านสีดา
ถ้าชิ้นยืดไหมจ๊ะ
อืม
กินปะ
บ้านหนองซอนมาดิ
จ้ะ บรรยากาศคือดีใช่ปะ
เนาะ
ฝนลม อันนี้อันนี้มันเป็นต้นบักกอกป่ะจ๊ะ
อะไรอะ ได้อ่าน อะไรเป็นต้นประกอบวะ
มีอันต้นบกกวางไง
เอ้ยนั่นมาต้นหนึ่ง บ่อยมุ่งมากต้นนี้ ต้นนิ้ว
ต้นบักกรอกบักกรอก พวกตัวกัน ขี่รถมา ออกมาเมื่อตัวว่าพ่ออันนี้สิ
ฮะ
เมื่อตัวว่าพ่อด้านบันหัวนะครับบ่
บ่มี
ตำรวจด้านตักด้าน
มันจับบ่มันจับบ่
อ๋อ อ๋อสิ
มันจับบ่
มัน ไอเข้าประตูได้ดอกแต่ว่าอายานนะยานมันตรวจมือตัวไหม ตำรวจเขาดักอยู่
เห็นบางทีมันมีรถ
แน่
ตำรวจเขาดักอยู่นะ
คำคม
ทางบ้านหัวค่ำ
คมอีกแล้ว FC ขอคำคมอีกแล้ว
เอาตึงๆแน่
คำคมอีก
ผู้ใด
ไล่สุดเลยเนี่ย
จีบสาวน่ะต้องจีบเยอะๆ
เออ
แต่ถ้าจีบแค่คนเดียวน่ะ
มันผิดบัง
มันก็ต้อง นี่ใจละเออ
เฉียบเฉียบ
คมคมๆเลย
คมครับ
เออ โอ้ยว้าเรานุ่งกางเกงคน กะแต่กางเกง คนมี คนมักคนหยังกันแตะจับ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 ได้ตัวนี้ รู้จักก็ได้ว่ามีความรักกัน
บ่มีโสด
มาโลดแต่มันเดี๋ยวสิเลี้ยงดอกสิพาขึ้นรถเก๋งไปกินข้าวอยู่
ได้รถเก่งนี่แต่
หาดตะเพีย
จะทำแต่
รถเก๋งไอ้จอดแถวๆนี้แหละ
คือว่าได้อ่ะ
เดี๋ยวสิพาขึ้นรถเก๋งไอ้
ตีเลยบ่เห็นตี
อ้ายสิเลี้ยงเด้อ
และอ่านข่าวเป็นบ่
อย่าง
ขับเป็นแล้วเนาะ
ครับเป็นเห็นออกคลิปอยู่
เดี๋ยว
โต
แล้วหัวได้หา
อุ้ย
โต เอาเขาขับเป็นดี ไอ้เอาสิเขาสิเลี้ยงกันตัวมาเด้
อืม
อย่างอีหยัง